ครับผมก็ทดสอบ 96V นะครับ ก็ทดสอบในหลายโหลดร่วมกันแล้วก็ทำการ ทดสอบกับ หม้อกระทะไฟฟ้าด้วยนะครับเพราะว่าที่วัดก็อาจจะมีเครื่องทำน้ำอุ่น หรือพวก อะไรหลายๆอย่างนะครับ ทีนี้นะครับมาดูกันนะครับ V ตอนนี้นะครับ104 105V นะครับแบตก็เริ่มจะลดลงแล้วครับ เปิดมาก่อนหน้านี้ก็ประมาณ เกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็รันเปิดไว้นี่แหละครับ กระแสตอนนี้ เดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูนะครับ 1.9 K วัตต์นั้น 1.9 K วัตต์นะครับ 1,900 วัตต์นะครับของหม้อตัวนี้นะครับ มันจะกินกระแสอยู่ประมาณ 18 19 แอมป์ไม่เกิน 20 แอมป์ประมาณ 20 แอมป์นะครับ เพราะว่าระบบ 96V นั้นจะใช้กระแส 1 แอมป์ต่อ 100 วัตต์นะครับ ถ้ารันที่ 8K ก็แสดงว่าใช้ประมาณ 80 แอมป์บวกลบ 10% นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ ลิเธียม ฟอสเฟต 150 แอมป์นะครับ ตอนเต็มจะอยู่ ตอนช่วงแบตเต็มถ้าอยู่ใน charger MPPT นะครับ จะอยู่ 110V แบตถึงจะเต็มนะครับ แล้วก็หมดที่ 96V นะครับเขาจะตั้งมาเลย 96V แล้วดึงสูงสุดได้คือ 95V ดึงต่ำสุดนะครับ 95V นี้ BMS จะตัดเลย ส่วนเครื่องนั้นมันจะมีโปรแกรม จับ Under Voltage อยู่ผมตั้งไว้ที่ 108V นะครับ 108V เนี่ยระบบจะปิดเลยจะไม่ต้อง มาให้ดึงจน BMS ตัดนะครับระบบจะหยุดการจ่ายไฟนะครับ108นะครับ108ถึง10ไม่ใช่ครับ98ถึง 97V นะครับ จะปิดระบบเครื่องจะปิดระบบเองนะครับ แล้วตอนปิดระบบแล้วนั้นมันจะรอจนกว่าไฟมาถึง 109V มันถึงจะเปิดเองนะครับ ถ้าเราจะให้เปิดเลยเราก็แค่รีสตาร์ทใหม่มันก็จะเปิดเลยนะครับ เปิดที่ 97V ขึ้นไปนะครับ มาดูความร้อนนะครับ ผมเปิดมาแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับ ความร้อนนะครับ 39 องศาตัวนี้วัดจากเครื่องเลยนะครับ 39 จริงๆมันจะอยู่ประมาณ 37 นะครับ ผมตั้งองศามา เกินนิดนึง นะครับ พัดลมจะเริ่มทำงานที่ 40 องศานะครับ ตอนพัดลมทำงานตัวนี้จะขึ้น Cooling Fan Running Mode นะครับ เดี๋ยวนะ สักหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมครับสถานะพัดลมทำงานนะครับ พัดลมก็จะเป่าตัวนี้ดูดออกไปนะครับ เพราะว่าอากาศความร้อนเนี่ยที่ผมติด ดึงขึ้นมาเนี่ย ความร้อนมันจะ ลอยขึ้นด้านบนอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป่าซิงค์ออกมา แล้วก็ดูด ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตามลักษณะความร้อนนะครับเห็นไหม อะไรที่เป็นความร้อนมันจะลอยขึ้นตลอดนะครับ มันจะไม่มีลอยลงนะครับ เราก็ต้องหันพัดลมให้มันถูกทางนะครับ หันขึ้นมาแล้วก็ดูดออกขึ้นมานะครับ ซิงค์นะครับ จับได้ครับซิงค์ ตอนนี้ อุ่นนะครับ ลิเธียมฟอสเฟตถือเป็นแบตที่ แข็งนะครับ โวลต์จะแข็งจนวินาทีสุดท้าย พอมันจะหมดมันจะวูบลงเลยนะครับ เป็นข้อดีก็คือถ้ามีระบบต่ำตัดเนี่ย มันจะไม่ตัดตัดต่อต่อขึ้นขึ้นลงลงเหมือนแบตน้ำนะครับ มันจะหมดหมดแล้วมันจะวูบลงทันทีนะครับ ผมก็จะเปิด ไปตรงนี้ เอาจน เครื่องตัดระบบไปเลย